สวัสดีค่ะ คลินิกกฎหมายแรงงาน EP ที่ 19 ค่ะ วันนี้แอดมินโบวี่เนี่ยนำเอาบทความจากเพจคลินิกกฎหมายแรงงานมาเรียบเรียงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ กับประเด็นที่ว่า มีแฟนเพจคลินิกกฎหมายแรงงานค่ะ ท่านหนึ่ง inbox เข้ามาสอบถามว่า กรณีมีเพื่อนร่วมงานตั้งครรภ์และบรรจุเป็นพนักงานประจำได้ 1 เดือน แต่กฎของบริษัทคือ ห้ามตั้งครรภ์จนกว่าจะบรรจุ งานครบอายุ 1 ปี แต่กรณีนี้เป็นเพียงการอบรมในชั้นบรรจุงานเท่านั้น เหมือนกับการพูดลอยๆอะค่ะ ไม่ได้มีการระบุในสัญญาจ้าง แล้วทาง HR เนี่ยให้ออกจากงาน เพราะถือว่าเป็นกฎตั้งท้องตอนอายุไม่ครบอายุงาน 1 ปี กรณีนี้ทำอย่างไรได้บ้างคะ ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดกันเนี่ย ฝากเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแอดมินโบวี่ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเนี่ย ไปรับฟังกันเลยจ้า ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่ถามกันเข้ามาบ่อยๆ ด้วยเรื่องเลิกจ้างเพราะตั้งครรภ์เนี่ยต้องจ่ายค่าชดเชยไหม หรือข้อ1ค่ะ บริษัทเลิกจ้างเพราะลูกจ้างตั้งครรภ์เนี่ย ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยหรือไม่ ข้อ2ค่ะ ในสัญญาที่ลูกจ้างลงนามไว้เนี่ย ระเบียบข้อบังคับบริษัทมีกำหนดไว้ก่อนแล้วว่า ถ้าตั้งครรภ์ต้องลาออกไปเอง แบบนี้ถือว่า ลูกจ้างให้ความยินยอมตั้งแต่ต้นแล้วหรือไม่ มารับฟังกันชัดๆได้เลยนะคะ มาตรา 43 พรบคุ้มครองแรงงานกำหนดไว้ว่า ห้ามมิให้นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง ซึ่งเป็นหญิงเพราะเหตุมีครรภ์ การกำหนดเรื่องให้เลิกจ้างเพราะตั้งครรภ์ไว้ในสัญญาหรือข้อบังคับบริษัท และลูกจ้างลงนามไปแล้ว ก็ไม่สามารถบังคับใช้ได้ เพราะถือว่าเป็นสัญญาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต้องห้ามชัดแจ้งโดยพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 อันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย สัญญาข้อดังกล่าวมีผลเป็นโมฆะ และหากเลิกจ้างเพราะการตั้งครรภ์นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชย ตามระยะเวลาที่ลูกจ้างได้ทำงานต่อเนื่องกันมาในมาตรา 118 พรบเดียวกันค่ะ ดังนั้นในกรณีที่สอบถามเข้ามานี่ว่าควรทำอย่างไร แนะนำให้คุยกับ HR ไปเลยค่ะ ว่าข้อสัญญาดังกล่าวเนี่ยใช้ไม่ได้ หากประสงค์ที่จะเลิกจ้างก็ต้องตกลงเรื่องค่าชดเชยตามกฎหมาย หรือตามที่ตกลงร่วมกันได้นะคะ สำหรับใครที่อยากอ่านบทความยาวๆหรือฎีกาเต็มๆก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเพจคลินิกกฎหมายแรงงานนะคะ และขอฝากเพจ Find My Lawyer ไว้ด้วยค่ะ โบวี่สัญญานะคะว่าจะเอาบทความที่เกี่ยวกับคดีอาญาของเพจ Find My Lawyer เนี่ยมาเรียบเรียงให้เพื่อนๆพี่ๆฟังอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า